สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Rainbow Six ที่ สี่สิบเอ็ด กันแล้วไม่ละช้าชมกันเลย โอเค เรามาอยู่กับดานอะไรเนี่ย ชา ไม่รู้อะชอช้าง ชาเล ใช่ป่ะ น่าจะใช่แหละ เออ ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาไทยมากครับ ภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งเลย จะถามเยอะสิ บ้าบอ เอาตัวอะไรดี เอ๊ะ คิดดูก่อน ถ้าถ้าร้องเพลงมอนซ่อนผ้านี่จะจะมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังวะเนี่ย เสียวเหลือเกิน เอาตัวอะไรดี ไม่ทันแล้ว เอานี้แล้วกัน
You need to use your drone to locate a bomb.
โอเค ตอนนี้ทีมแล้วก็มีเหมือนเดิม ไม่ใช่เหมือนเดิมดิ มีเนาะ เออ ก็บังเกอร์ปืน เสียงทางไหนอะมีตัวที่ช็อคเวฟไฟฟ้าครับ
Ten seconds to go.
ไหน ระเบิด
Five seconds to insertion. You must locate and defuse a bomb.
แป๊บหนึ่งนะ ใส่บังเกอร์เสร็จ
You located a bomb.
ผมขอหาระเบิดก่อน โอ้ ระเบิดอยู่ โอเค ดูจากทรงข้างหน้าเลยเหรอ ขอปาโดนไปก่อน
Bomb has been located.
โอเค เมื่อกี้ลูกก็เหมือนไวเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห What? อยู่กันเอาซะแบบ อันนี้โดนใครวะเนี่ย
Gemini activated.
จะบอกไงดีล่ะ บอกไม่ถูก
Gemini's out of commission.
บอกว่าเขารู้ไหม น่าจะรู้ บอกว่าเราหลบทันไหม ไม่ นั่นแหละเพื่อน ข้างหน้าตรงนั้นเลยที่เราโดน ยังไง แล้วสี่ต่อห้า สี่ต่อสี่ โอเค สามต่อสาม สามต่อสอง สู้ๆเพื่อน ถึงเราจะ ฝีมือจะไม่ได้เรื่อง
Op four last stop standing.
สามต่อหนึ่ง สู้ๆ คนนี้ต้องเจอครับ ไม่เจออะไร
Op four neutralized.
เราดูคนผิดไว้เนี่ย
Mission successful.
โอ้โห ฝีมือเราไม่พัฒนาขึ้นเลย ทำไงดี ต้องอย่างนี้ครับ ตะกี้เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ผมว่าต้องอยู่ ชั้นบน ดูจากทรงแล้ว น่าจะ หน้า น่าจะชั้นบน ผมสไนป์ไปไม่ดี ไม่รู้จะเอาตัวอะไรไปดีเลย เอาตัวคอนแล้วกัน
Need to use your drone to locate a bomb.
เอา จริงนะผมไม่รู้ผมจะเล่นตัวอะไรแล้วอะ ตัวมันมี
Be advised your drone has located a bomb.
จะ บอกมีเยอะก็ไม่ได้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ซื้อ ผมบอกแล้ว ไม่ใต้ดิน อยู่แค่ตรงเนี้ย กระโดดไม่ขึ้น เราจะบอกว่าเราคุ้มไหมที่เราเอาตัวนี้มา สแกนนี่
Ten seconds to go.
โอเค อีกแปดวิครับ
Five seconds to insertion.
กระโดดพังกระจกเล่น
Proceed to bomb's location and defuse it.
โอเค ไปเลยครับ ว้าว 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 มองหาดูครับ ผมต้องอยู่ในนี้ตัวหนึ่ง นั่นไง นั่นไง พลาด ตลอดเลยครับ เกมนี้ผมให้เพื่อนแบกครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ผมได้ให้เพื่อนแบกดิ ผมไม่ถนัดฝ่ายบุกเว้ย ถ้าเป็นฝ่ายป้องกันเมื่อไหร่อะ ผมบอกเลย ก๊อต ไม่อยากจะคุยนะ แล้วค่อยดู พลิกปุ๊บนี่ผม จัดการทีเดียวเลย
Must recover the defuser.
สามต่อสี่ โอเค สองต่อสี่ หนึ่งต่อสี่
Friendly, last operator standing.
สุดยอด นี่ไงสุดยอดได้เท่านี้อีกแล้ว ยังไง สองต่อหนึ่ง ดูครับ เราก็จะทำได้ไหม กระโดดออกมาข้างนอกแล้วไงต่อ เปลี่ยนแม็กครับ รีโหลด ยังไง ส่องตรงนี้ กระโดดลงไปแล้ว
Op four last stop standing.
โอเคได้หนึ่ง หนึ่งหนึ่งครับ
Fifteen seconds left.
What?
Op four eliminated.
เหมือนเรามาโชว์ความเก่งของเขาอะ ดูดิ เก่งมาก คอยดู ผมฝ่ายป้องกันนี้แหละ คอยดู ผมจะเก็บคนเดียวก็ได้ อันนี้ผมอ่อยให้เขาไง เออ สองตาปล่อยๆไป จะลูกซองโกงดีไหมนะ โอเค เขาออกไปแล้ว เดี๋ยวเราโชว์ความเก่งของเราบ้าง เอาตัวนี้ดีกว่า คอยดู คอยดู
Secure the area. Keep the bombs protected.
โอ้โห ตรงจุดนี้ ดีเลยครับ
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Deploying A D S.
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
ไปเรื่อยครับ ผมจะติดตรงนี้ให้เขาระแวง
Ten seconds.
Get a last look.
ติดตรงนี้เขาระแวงเฉยครับ
Five seconds and counting.
โอเค
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
แค่เขาระแวง อยากจะบอกเพื่อนนะว่าตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ ระแวงมากเลย ประเด็นอะ ถ้าเป็นปืนกลด้วยกันผมไม่ว่าอะไรหรอก แต่สไนป์ยิงทีซะเป็นรูเลยอะยังไง มาไม่มา ต้องรอครับ ระแวงตรงนี้ก็ระแวงนะ อืมจะทำได้ไหม ยังไง มาไม่มา ลงด้านล่างไม่ใช่เหรอ มาหน่อย รอนานแล้วเนี่ย ทำไมต้องทำงี้ด้วย
One op four remaining. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
<laughs> เป็นไงล่ะ จากการคนเดียว ห้าตัว ห้าจริงๆ พูดไว้ซะเยอะ คนท้ายยิงได้ตั้งหลายตัว ตัวเดียว ใช่ ผมบอกแล้วไง ผมจะยิงตัวที่ห้า เออ ไม่ใช่ยิงได้ห้าตัวนะ อย่ายิงตัวที่ห้า เก็บเรียบไง เออ เหลือตัวเดียวไง เก็บเรียบ ยิงตัวเดียวชนะเลย ไงล่ะ เก็บเรียบปะล่ะ โอ้โห ไม่อยากจะคุยนะ แก้ตัวมาเยอะ <laughs> แค่นี้ยังไม่ได้ สงสัยเห็นเราขี้โม้เยอะ ไม่น่ากินมะเขือตอแหลไปเลย เอาละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย